ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับมิสวชิราอีกครั้งนะคะ ตั้งใจดูดีๆนะ วันนี้จะสาธิตวิธีการระบายสีออยล์พาสเทลกันแล้วล่ะนะคะ เราจะแบ่งอย่างนี้นะคะ ฝั่งรูปร่าง แถบซ้ายมือนะคะ หนึ่งแถวเราจะไม่ระบายนะ เราไม่ระบายนะคะ ให้เป็นรูปร่างไว้ ฝั่งรูปทรง เราจะมีสองแถวนะคะ สองแถวนี้เราจะระบายสีนะ ฝั่งซ้ายสุดแถวนี้นะ แถวซ้ายนี่นะ ไม่ระบายนะคะ ให้มันเป็นรูปร่างไว้นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มที่ วันนี้เราระบายแค่สองรูปพอนะคะ ใจเย็นๆนะคะ นี่จะให้ระบายในส่วนรูปที่หนึ่งก่อน เป็นไล่น้ำหนักสีแดงนะคะ ไล่น้ำหนักสีแดงนะคะ รูปที่หนึ่งจะเป็นแดง ไล่น้ำหนักสีแดงนะ ประกอบไปด้วยเบอร์เก้า เบอร์ห้า และเบอร์สามนะคะ หรือบางคนจะเป็นเบอร์สองก็ได้นะคะ เก้า ห้า สาม นะคะ เอาละค่ะ อย่างที่มิเคยบอกว่าเราจะสื่อสารกันด้วยตัวเลขนะคะ เบอร์เก้า นั่นก็คือสีแดงอันนี้นะคะ เลขเก้านะ เบอร์ห้า คือสีส้มอันนี้นะคะ เบอร์สาม หรือเบอร์สองก็ได้แล้วแต่เด็กนะคะ อันนี้เบอร์สาม ไม่ดีเบอร์สามนะ สีใดสีหนึ่งนะคะ อ่ะ เรามีสามสีพร้อมแล้วนะคะ เก้า ห้า สาม แดง ส้ม เหลืองนะคะ เอาเบอร์เก้าเนี่ยนะคะ เริ่มระบายก่อนเลยนะคะ ด้วยการกั้นเส้นนะ กั้นเส้นคือลาก ลากทับรอยดินสอที่เราวาดเอาไว้ อย่างนี้นะ นะคะ เป็นรูปวงกลม แล้วก็ระบายอย่ากดหนักชิดเส้นทางด้านซ้ายนะคะ ค่อยๆระบายจับสีสั้นแค่นี้นะคะ อย่าจับยาวนะ จับยาวสีหักนะคะ จับให้อยู่บนกระดาษนะคะ จับสั้นๆระบายไปในทิศทางเดียวกันต่อเนื่องนะคะ เหมือนตอนระบายสีไม้นะคะ เอาสีเบอร์เก้า คือส่วนที่เป็นเงา วันนี้เราจะทำรูปร่างให้เป็นรูปทรงด้วยการระบายแสงและเงานะคะ ชิดเส้นระบายเข้มเนียนเนียบเรียบนะคะ แล้วก็ระบายบางๆเบาๆออกไปให้มันอ่อนๆจางๆออกไปนะคะ นี่นะ อ่ะ ใช้เสร็จเอาสีเก็บเข้าที่เดิมนะคะ ต่อไปเป็นเบอร์ห้านะคะ เบอร์ห้า เอาสีเบอร์ห้าระบายนะคะ จับสีสั้นๆ ระบายทับลงไป เบาๆมืออย่ากดนะคะ ตรงส่วนที่เราระบายสีแดงอ่อนๆเอาไว้ ระบายเบาๆมือนะคะ อย่ากดนะคะ เบาๆมืออย่ากด ค่อยๆเกลี่ยให้มันผสมกัน ให้สีแดงมันผสมกับสีส้ม แล้วปิดกระดาษขาวๆ ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แต่อย่ากดนะคะ เพราะถ้ากดสีจะไม่ติดเข้าไปที่กระดาษนะคะ สีมันจะลอยอยู่นะคะอ่ะพอมันผสมกันแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆเกลี่ยมันบางๆเบาๆออกมาที่กระดาษขาวๆอีกนะคะ เอาสีส้มค่อยๆเกลี่ยออกมานะคะ เบาๆมือนะ เบาๆเลย ไม่งั้นแล้ว ถ้าเราไม่เบามือรอยต่อมันจะไม่สวยนะคะ มันจะเป็นรอยต่อที่เห็นชัดเจนและจะไม่สวย ใช้สีส้มเสร็จเก็บเข้าที่เดิมนะคะ เบอร์ห้าเข้าที่เดิมนะ อ่ะ ต่อไปเบอร์สามนะคะ ทีนี้เบอร์สามมันเป็นสีเหลืองมันอ่อนนะคะ ถ้าเราไประบายตรงส้มเลย จะทำให้พอเรามาระบายตรงพื้นสีขาวของกระดาษตรงนี้นะ มันจะเลอะ อันนี้เป็นวิธีการที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็แก้ปัญหาการทำงานกันนะคะ คือเราจะมาระบายตรงกระดาษสีขาวก่อนนะคะ ระวังอย่าให้ไปโดนสีแดงนะ ค่อยๆอ่ะ เพื่อให้มันมีสีเหลืองปรากฏอยู่นะคะ นะคะอ่ะ พอมันติดเรียบร้อย เราจึงค่อยไล่เกลี่ยสีเบาๆมือ ให้สีเหลืองเข้ามาผสมกับสีส้มนะคะ ค่อยๆเกลี่ยนะ เศษสีที่มันตกอยู่แล้วก็เกลี่ยให้มันผสมเข้าไปเลย ให้มันระบายเข้าไปเลย ไม่ต้องปัดทิ้งนะ ใช้ได้นะคะ ค่อยๆค่อยๆเกลี่ยมันนะคะ ให้มันกลมกลืนไปกับสีส้มนะคะ อย่างนี้นะคะ ค่อยๆทำ ตรงไหนเป็นกระดาษขาวๆ เราค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆ ค่อยๆคลึงไปเรื่อยๆนะคะ เบาๆมือไม่กดเลยนะ ไม่ ไม่ได้กดเลยนะคะ ไม่ได้ออกแรงเลยนะคะ ถ้าเราต้องการให้ตรงไหนมันมีสี เราก็ย้ำหรือระบายซ้ำๆตรงจุดนั้นนะคะ แต่ไม่กดไม่ออกแรงมากนะคะ เบาๆไปเรื่อยๆนะคะ เกลี่ยไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่คือไล่น้ำหนักสีแดงเห็นไหมคะ นะคะ ทีนี้สีที่เปื้อน สีเหลืองที่เปื้อนก่อนเก็บเราก็มีทิชชู่สำหรับเช็ดนะคะ ค่ะ เราก็เตรียมทิชชู่ไว้สำหรับทำการเช็ดทำความสะอาดก่อนที่จะเก็บนะคะ เพราะถ้าเราไม่ทำความสะอาดไว้เนี่ย เดี๋ยวพอเราหยิบมาใช้ ไประบายงานเราก็จะสกปรกใช่ไหมคะ อ่ะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยก็เก็บนะ ต่อไปวันนี้อีกสีหนึ่งที่มิจะให้เด็กๆปฏิบัตินะคะ ก็คือเราจะระบายสีน้ำเงินค่ะ ไล่น้ำหนักสีน้ำเงิน น้ำเงินนะ น้ำเงินจะไล่ไปเป็นน้ำเงินฟ้าขาวค่ะ สีน้ำเงินจะเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ไปสีฟ้ายี่สิบ แล้วก็ไปสีขาวเบอร์หนึ่งนะคะ ยี่สิบเอ็ดคือสีน้ำเงิน เบอร์นี้เลยค่ะนะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบคือสีฟ้า และเบอร์หนึ่งสีขาวนะคะ เบอร์หนึ่งสีขาว ซึ่งของมิตรใช้งานไปแล้ว ตรงนี้หมดก็ต้องฉีก ฉีกออกนี่ วิธีการคืออย่าฉีกทั้งหมด ฉีกเพียงแค่เล็กน้อยนะคะ เตรียมพร้อมไว้นะ อ่ะ เหมือนเดิมนะคะ ปฏิบัติเหมือนเดิมคือ ไล่น้ำหนักสีเข้มไปหาอ่อน เริ่มที่สีน้ำเงินก่อนนะคะ เอาสีน้ำเงินเนี่ยกั้นเส้น ทำเหมือนตอนที่ระบายสีแดงนะคะ กั้นเส้นคือลากตามรอยดินสอที่เราวาดเอาไว้นะคะ เรียกว่ากั้นเส้นนะ กั้นเอาไว้เพื่อเวลาเราระบายจะได้ไม่ออกนอกเส้นไงคะ นะคะ สายตากับมือจะได้ทำงานไปด้วยกันนะ จับสีสั้นแค่นี้นะ ระบายจากซ้ายไปขวาเอียงๆ การระบายสีเหมือนกับตอนระบายสีไม้นะคะ นะคะ ชิดเส้นให้ระบายเข้มๆ เห็นไหมมีพูดซ้ำๆนะ ชิดเส้นระบายเข้มๆ ไม่กดหนัก ไม่กดหนัก ระบายจากซ้ายไปขวานะคะ ระบายไปในทิศทางเดียวกัน ชิดเส้นระบายเข้มๆ ไม่กด ต้องการให้เข้ม ก็ระบายซ้ำตรงนั้นย้ำตรงนั้นนานๆนะคะ แล้วก็ระบายบางๆอ่อนๆออกไปนะคะ ระบายบางๆอ่อนๆออกไปนะ นะคะจบสีน้ำเงินแล้วก็เก็บเข้าที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปสีฟ้านะคะ สีฟ้าเบอร์ยี่สิบ เราก็ระบายค่อยๆเบาๆนะคะ ให้มันผสมกับตรงส่วนที่เราทำสีน้ำเงินจางๆบางๆเอาไว้นะ เบาๆมือนะคะ เบาๆ ให้สีฟ้ามาผสมกับสีน้ำเงินที่เราระบายบางๆเบาๆเอาไว้นะคะ เราทำเบาๆเพื่อให้สองสีมันผสมกันแบบเนียนๆเรียบๆนะคะ ถ้าเรากดหนักรอยต่อของสีสองสี มันจะไม่สวยนะคะ มันจะเป็นรอยต่อที่เห็นชัดเจน แล้วมันจะไม่สวย อันนี้รอยต่อแทบจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ให้มันเห็นรอยต่อน้อยที่สุด แล้วเราก็ระบายเบาๆบางๆออกไป สีฟ้าจะระบายคล้ายๆกับสีส้มนะคะ เหมือนกับสีส้มตอนที่เราไล่น้ำหนักสีน้ำเงิน เสร็จสีฟ้าแล้วก็เก็บเข้าที่ ต่อไปเป็นหน้าที่สีขาวนะคะ บางคนบอกเว้นได้ไหม เว้นได้แต่จะไม่สวยนะคะ ควรระบายมากกว่า แต่ถ้าเป็นสีไม้ไม่เป็นไร แต่ออยพาสเทลควรระบายนะคะ เหมือนกันสีขาวระบายเหมือนกับสีเหลืองคือเราควรระบายตรงกระดาษขาวๆก่อนนะคะ แบบนี้นะ แล้วจึงค่อยๆเกลี่ยสีขาวให้มันมาผสมกับสีฟ้าเมื่อกี้นี้ เบาๆมือเหมือนกันนะคะ เบาๆมือเหมือนกันนะ อย่าออกแรงมาก อย่ากด อย่าใจร้อน ค่อยๆทำ ค่อยๆเกลี่ยเบาๆ ทำจนกระทั่งสีมันผสมกันนะคะ สีขาวมาผสมกับสีฟ้านะคะ เราจะไม่ระบายจนไปถึงสีน้ำเงินนะ ผสมกับสีฟ้าตรงบริเวณที่เราระบายบางๆเมื่อกี้นะคะ อ่า เห็นไหม มันก็จะทำให้มีมิติ เห็นไหมคะ สีฟ้าเปื้อน ไอ้สีขาวเปื้อนสีฟ้าก็ใช้ทิชชู่ทำความสะอาดเช็ดซะนะคะ เช็ดเบาๆมือนะ เดี๋ยวสีหักนะคะ เช็ดเบาๆนะ นะคะ เช็ดเสร็จปั๊บเก็บเข้าที่นะคะ ทิชชู่ก็เช็ดมือเราไปด้วยนะคะ เช็ดนิ้วมือเราไปด้วยนะคะ ทำงานไปงาน งานจะได้สะอาดนะคะ ถ้ามือเราเลอะเราไปจับตรงอื่นๆ ที่อื่นๆมันก็จะสกปรกนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ให้เด็กๆทำแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะต่อคลิปอีกสองรูปนี้นะคะ อีกสองรูปนี้นะคะ นะคะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ